อะไรแสงโสม แสงโสม แสงโสม ดื้อนะ อย่าดื้อนะ ให้ช้างกินนะ จ้องกัน จ้องกัน อ่ะ นี่เดี๋ยวน้องจะห้ามกัดกันนะ รู้ป่ะ นะ อ่ะ อ๋อ กัดเนื้อกัดตัว อยู่ในห้องแอร์เย็นสบายเลยนะ มานี่นะ มาหาแม่ดิ มา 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 นั่งลง นั่งลง โอ้ สวัสดีครับ โอ้ เก่ง เก่งมาก เก่งมาก นั่งลงสิ สวัสดีครับ ไม่มีหนมให้แล้ว หนมเมืองนอก อันนี้อ่ะ แสงโสม ไหน สวัสดีครับสิ แสงโสมต้องสวัสดีค่ะ แสงโสม แสงโสม ไหน สวัสดี สวัสดีค่ะหน่อย โอ้ มองทำไมช้างน่ะ ไม่ต้องไปกลัวมันหรอก มันไม่กัดหรอก อ่ะ สวัสดีครับก่อน เออ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะหน่อย โอ้ โอ้ มีใครมาลูก อุ๊ฟ โอ้ อุ๊ฟอุ๊ฟหน่อย อุ๊ฟอุ๊ฟหน่อย อุ๊ฟอุ๊ฟ
สวัสดีพี่น้องป้องปาย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็มีความสุข
ช้างอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
แต่ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีเนาะค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อน
ช้างหนาวแล้วเหรอลูก
ก็ต้องเอาเขามาอยู่ในห้องแอร์แน่ ออกไปข้างนอกแน่
ช้างอยากออกไปข้างนอก
หมอเพิ่นบอกมาเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนหลาย ต้องให้อยู่ในอากาศเย็นๆนำ ก็เลยต้องเอาทั้งหมาทั้งแมวเข้ามาอยู่นำกันในห้องแอร์เนาะค่ะพี่น้อง เขาก็เล่นเนาะ เล่นเบิ่งกันจ้องกันอยู่หั่นล่ะพี่น้องค่ะ หมากับแมว โอ้ อยู่นำกันได้อยู่เด้เนาะ คันเฮาเลี้ยงดูแลเขาดีๆ เขาก็บ่กัดกันดอก มันก็สิมีเป็นลางเทื่อเนาะ มันหวง อิจฉากันน่ะพี่น้อง หมากับแมวก็อิจฉากันเป็นๆ เด้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่านำบ่
ไหน สวัสดีค่ะหน่อย โอ้ย สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็เอา
ไม่ให้กัด
คลิปสัตว์ที่น่ารักมาฝากพี่น้องเนาะ หมากับแมว สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา แม่นบ่พี่น้อง คันเฮาฮักหมาฮักแมว เฮาเลี้ยงมัน เฮาก็ต้องดูแลดีๆ ว่านำบ่พี่น้องคะ ว้าว น่าฮัก ทั้งหมาทั้งแมวก็น่าฮักน่าซังเด้พี่น้อง โอ้ มาเด้อผู้ใดมักสัตว์อะ สัตว์เลี้ยง ก็มาซอยกันเบิ่งความน่าฮักน่าซังของเขาเนาะ ฉลาดค่ะ หมาก็เป็นหมาบางแก้ว หมาฮ้ายหมาดุ กัดคนก็เคยกัดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเลี้ยง
อย่านะ
ดูแลดีๆ มันก็ มันเชื่อฟังเฮาเด้
นักเลงนะเนี่ย
บอกมันบ่ให้เฮ็ด บ่ให้กัดเนาะ มันก็ฟังเนาะ มันก็เป็นบางคน คันคนใดมันบ่มัก มันผิดปกติอะ หมามันสัญชาตญาณของหมาเนาะ มันก็สิเห่า มันบ่ยอม อ๋อ ต้องศึกษาหมา หมามันฮักเจ้าของค่ะ หมาบางแก้วนี่ฮักเจ้าของหลายเนาะ คันผู้ใดบ่ดีมันก็สิมีความรู้สึกของมันเนาะ เพิ่นว่านะ หมอเขาว่ามาเนาะ หมอสัตว์อะ เอา ชมบรรยากาศเบิ่งหมากับแมวเล่นอยู่ในห้องรับแขกนี่แหละครับพี่น้องคะ เปิดแอร์ให้มันมาเที่ยวเล่นในห้องแอร์ อากาศเย็นๆ นอนสบายสบาย แต่ว่าแมวบ่นอนค่ะ กำลังดื้อกำลังซน แมวน้อยอยู่บ่ทันพอปีค่ะ 3 เดือนกว่าสิ 4 เดือนแล้วค่ะพี่น้องคะ ไปแล้ว